กับความสัมพันธ์ที่เขาเป็นฝ่ายเลือกที่จะนิ่งที่จะหายที่จะเลิกคุยไปกับคุณ แต่ในวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะทักเขาไป คุณอยากจะทักเป็นฝ่ายทักเขาไปเหลือเกินนะคะ แต่คุณยังไม่ชัวร์ว่าคุณ ควรจะทักเขาไปดีไหม ถ้าคุณทักเขาไปแล้ว เขาจะรู้สึกอะไรยังไง การ ที่คุณทักไปหาเขาที่คุณตัดสินใจทักไปหาเขาก่อนนะ เป็นการทำนายโดยรวมๆกองไพ่โดยรวมๆเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ตรงกับทุกคน ถ้ารู้สึกไม่ตรงไม่ใช่ก็ผ่านคลิปนี้ไปนะคะ รับไปเฉพาะสิ่งที่คุณ อยากจะน้อมรับไปเท่านั้นนะ โอเค ขอเช็คพลังงานของคุณกันดูกันก่อนนะคะ ว่าในตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง อารมณ์ความรู้สึกตัวตนเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ Five of Pentacles ไพ่ทำไมตรงนี้ โอเค เป็นรู้สึกว่าตอนนี้คุณรู้สึกเหงา รู้สึกว่า เป็นอารมณ์ของคนที่รู้สึกมีใครทิ้ง มีใครเทอะไรอย่างเงี้ยกับคุณไป เหมือนตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยู่ใน energy พลังงานของคนที่ เหมือนแอบโทษตัวเองนิดๆอะว่าคุณทำอะไรผิดไปหรือเปล่า หรือคุณทำอะไรไม่ดีพอไม่เพียงพอสำหรับเขาหรือเปล่าเนาะดูตัวคุณเองเหมือนยังรอคอยยังมองหาโอกาสยังรอโอกาสการกลับมาของเขาการกลับมาคุยกลับมาเจอ กลับมาต่อสานสัมพันธ์ กันอยู่อะThree of Wands ขึ้นมาคนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้ นะคะแต่มองดูว่าเหมือนตัวคุณน่ะพยายามที่จะตัดใจจากเขาแล้วนะแต่ยังตัดใจจากเขา ไม่ได้ขนาดนั้นน่ะคิดบางเป็นว่าคุณอาจจะคิดว่าคุณตัดใจได้แล้วแต่จริงๆแล้วใจลึกๆของคุณอาจที่จะยังตัดใจจากเขาไม่ได้หรอกคุณเนี่ย Ace of Wands ขึ้นมาตัวคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากที่จะเข้าไปหาเขาอยากเข้าไปทักเขาอยากเป็นฝ่ายเริ่มต้นอะไรกับตัวเขานะคะ อย่างที่บอกไปคุณอาจจะมีความรู้สึกอยากจะทักเขาไปไปถามไถ่ว่าเขาเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า ไม่ได้เป็น energy ของการอยากทักทายคุณก็อาจจะมี energy ของคนที่ในตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่แล้วคุณพยายามตัดใจกับเขาแล้วก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่จะทักไม่ทักอีกเรื่องหนึ่งแต่ใจคุณก็ยังแบบมีความรู้สึกว่าอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยากจะเริ่มต้น หาโอกาสใหม่ๆ หรืออาจจะมีใครเข้ามาใหม่ๆในตอนนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะคุณอาจจะเจอใครเข้ามาในช่วงที่เขาไม่อยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยก็เป็นได้นะแต่ตัวคุณรู้สึก อารมณ์ของคนเหงาคนโดนเทหรืออะไรประมาณนี้นะคะโดยรวมๆแล้วถ้าเกิดประมาณนี้นะก็ลองไปต่อนะคะ คำทำนายในวันนี้อาจจะเป็นของคุณ แล้วถ้าเกิดคุณทักเขาไป เอางี้ ไพ่อยากจะแนะนำว่าคุณควรที่จะทักเขาไปดีหรือเปล่า ควรที่จะทักคนคนนั้นไปดีไหม The Sun Five Wands Seven of Swords ขออีกใบสิ ไพ่เขาแบบเหมือนบอกว่าถ้าการทักของคุณน่ะมันจะทำอะไรมันจะเป็นการทักที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจคุณอาจจะเจอ ถ้าเกิดเป็นการทักที่ทำให้คุณสบายใจขึ้นคุณก็ทักได้นะแต่การทักไปครั้งนี้คุณอาจที่จะเห็นความจริงความชัดเจนอะไรบางอย่างจากคนคนนี้ก็ได้นะคะนะแต่การทักไปของคุณน่ะมันมองว่าคุณจะไม่แฮปปี้ไพ่บอกว่าทักไปแล้วแบบคุณอาจจะมีความว้าวุ่นใจกังวลใจมีความแบบ ไม่โอเคอาจจะมีความผิดหวังหรืออะไรแบบนี้นะจากการทักไปครั้งนี้ถ้ามองโดยรวมๆแล้วอ่ะคุณความกระจ่างความ ชัดเจนที่มันอาจจะเกิดขึ้นจากการที่คุณทักเขาอาจจะเป็นเรื่องของเหมือนแบบ ทักไปแล้วคุณอารมณ์ไม่ได้แบบแฮปปี้อย่างที่คุณคิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นดูแล้วอะถามว่าควรทักไหมไม่น่าจะไม่ควรจะทักไปอะไรอย่างนี้นะอะแต่ถ้าคุณจะฝืนทักเขาไป นะฝืนทักเขาไป การทักไปครั้งนี้เขาจะรู้สึกยังไง ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันจะเป็นยังไง King of Swords Six of Wands Seven of Pentacles The Emperor มองว่าถ้าเกิดคุณทักเขาไปเขาก็เฉยๆนิ่งๆไม่ได้อะไรนะเป็นมองดูว่าเขาอาจจะแอบเป็นแนวเหมือนแบบ ในที่สุดเธอก็ทักฉันมาหรืออาจจะมีด้วยความอีโก้ซึ่งมันสูงมากของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วคนที่มาง้อเขามาตามเขาก็คือคุณไม่ใช่เขาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับคนคนนี้มองดูว่าเขามีลักษณะของคนที่อารมณ์เป็นเด็กๆอ่ะเหมือนอยากจะเอาชนะหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยเหมือนกันนะคะเขาเป็นคนเจ้าวางแผนเจ้าคิดเจ้าอย่างหรืออะไรอย่างนี้นะ มองว่าการที่คุณทักเขาไปมันจะยิ่งแบบอวยยศเขาจะยิ่งสร้างอีโก้ของเขาให้มันสูงขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เขาคิดคือเขาก็รู้สึกว่าเหมือนแบบเหมือนประมาณว่า เขาก็รู้อยู่แล้วแหละประมาณว่าเขาก็รู้อยู่แล้วแหละว่าคุณจะต้องทักเข้ามานั่นคือสิ่งที่เขาจะรู้สึกนะในการที่ คุณทักเขาไปนะแล้วเขาก็ยังจะรู้สึกว่า นี่แหละคุณก็ยังลืมเขาไม่ได้คุณยังแบบเขายังสำคัญกับคุณอยู่หรืออะไรประมาณนี้แหละเนาะคือ มันดูเป็นอะไรซึ่งด้วยอีโก้ของเขาอะเราก็ถึงทักไปความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันก็แบบยังเหนื่อยยังไม่ได้แบบสวยงามหรืออะไรมากนักจากการที่คุณทักเขาไปครั้งนี้นะคะเพราะตัวเขาเองอีโก้มันค่อนข้างสูงมากอะนะค้ำตัวค้ำคอเขาอยู่สำหรับคนคนนี้นะคะโอเคขอบคุณมากๆที่ตามชมกันพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ